สวัสดีครับพรานพาเที่ยวครับ ตอนนี้สั่งปลาครับบ่อตกปลาลูกน้ำฝางได้สั่งปลามาลง ปลาจากแม่อายมาแล้ว หนึ่งร้อยโล เอามาเลย ไทเกอร์เงินล้านกะ
อืมนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาลงก่อน
สองโลได้
กำเดียวเอง
สองโล
ทีละสองโลเลย
โอเคครับ
เออเอาซอสเจ็ดเลยซอสเจ็ด
ชัดเจนเนาะครับเนาะ
เอาให้ครับสี่มุมนะสี่จุด <laughs> อุ้ย
ซออยากครับบอซอบออยากอะ
ฮะ
อัน
ไอ้อย่างก็
เคยมากะ
นี้
เออบอกเลยที่อย่าเลี้ยวเข้าวันบ้านท่านอย่า
อ๋อนั่นมันที่ไหนกันนี่มันซ้ายบ้านไหน
เคยมาบ่อยแต่ว่าไปบ้านร้านอัน
อืมในปุ่นเนาะ
ข้างบนมั้งครับเนาะ
ของครับ
เออคุกบน
ต้นซ่านเนาะ
สุสาน
มาแล้วครับ ปลาขุนจากบ่อซับลันตา มีคำเนี่ยไซส์เนี่ย ไม่ผิดหวัง
เยี่ยมเยี่ยมเลยเจียวเลย เจียวเลยเจียวเลย
โย
ปลิม
ตะกร้าสุดท้าย
ปากกั้งเหรอ
กั้งเลย
<laughs> ตักตักหมดเหรอ
ปลาก้างมาละจีป่ะ
ไซหกถึงแปดนะครับ
ฮะ
ไซหกถึงแปดนั่นเนาะ
กิโลก็มี
นะ
ตัวเป็นกิโลก็มี
นี่หัวลงนี่
นี่หน่อยไอ้เนี่ยลองลองเทดูอ่ะ
เนี่ย
เออนะ ดูปากแห้ง
โลไป
อ๋อนี่แน่นอนนี่เนี่ยมีแน่
ปลางาม
โอ้ป่านนี่ดีขนาดเลย
ใช้
งามก่อ
เอองามงามงามดี
โล
ไปอย่าง
โลโล
งามดีแน่นดีแน่นดีขนาดละ
โลเนาะ
อ๋อสุดยอด
ยี่สิบเจ็ดเลย
มาละหิ้วช่วยกันเขาไอ้รุนเจ็บ
เสียครับ อ้ามมันตัวใหญ่
อีทกับอีทเนี่ยมันเนาะบอมขนาดละ
มือร้องไห้แล้ว
ๆยากกระป่าได้มันมือ
ลงก็แรกผมเหมาบอยอ่ะ แล้วก็อันมันป่าไซโลป่ายขึ้นถึงสองโล
อืม
ก็เลยรอนมันมาได้สองร้อยกิโลเหมือนกันนะ แต่คำนี้มันร้อนเขาอีทแล้วก็มันป่ามันจ้ำตัวอ่ะเขาบักเคยเนาะเขาอี
อ้าว
อ่า
เนี่ยนอนเลย
เจ็บ
หนึ่งหนึ่งลงไป
สี่แจ้งแล้วละ
เอาไปปุ่นกับหมอครับน้อง
ผมว่า
แจ้งได้ก็ได้ อืม
แล้วผ้ามาครบ
นั่นละเอามุมพุ่นน้ำที่มันมีฟ้าพุ่นบ่
ผมหันในเฟซดีกว่าที่ภาษาอังกฤษตัวเคนำหน้าลำเดียว
เรายิ้ม เรายิ้มมาสู้ครับ
คอน นะ
แค่วันนี้ลงร้อยโล เอาละ ไปเลย นั่น ได้หันมันเนาะ
ดึงออกมา
เออแล้วอิ่มมีเฮงว่ะใจก็บ่า
เอ้ยมันลมมัน
พักโทษก็ได้หมอโทษ เดี๋ยวเขาเจ็บก็ได้เดี๋ยวว่าเขียนซองห้าก็ได้
มันตึงตึกชาวเจ๊อ่ะเขียนยังได้ก็ได้วะ <laughs> จะเอาเกินก็ได้เนื้อในมันนะใส่เช้าเก้าก็ได้
อันนี้ใส่มาตัวใดครับเนี่ย
ใส่มาสองร้อยป่ายเลยเอาลงเฮือเรือนจำเฮียที่เฮีย
อ๋อเลยจับเบิ้ลเอาครับ
เรือนจำกูเตือนเรือนจำเนี่ยเอาคำ บ่ฮือเอาตัดกับบ่ตก อันนี้มันมันเหมือนหนักเลยมันถึงได้
อ๋อ ครับ
เรือนจำมันมาที่มาให้เราเพิ่งไป
ปลาเขียวนะชอบขนาดละ
เขียวเลี้ยงหุ่นเนี่ยนะ
เฮงเนอะ
อ่า
และห้ามลักจอมนะบ่า
ไปมีอะไรแบบนี้
มันเป้านี่กับปล่อยตีมันกับมันกินจนเก็ตมันออกนะ
เออได้แล้วเกินไปแล้วส่วนน้อยๆเอา โลนะเออ อุ้ยเอาหน้าเขาเปิดอะไรเนี่ย
อ่ะ ปล่อยเลยปล่อยนี่ก็ได้อะมันถึงไฟทั่วหมดแล้วเพราะว่าบ่อเขามันแคบไง
อันนี้หมอ
เดี๋ยวนั่นเป็นกิโลปลายวะเนี่ย
โอ้โหไซไซฟ้าผมเนี่ยหมดนี่
ใช้ตั้งแต่
อันนี้ไซส์สองมีประมาณสิบปลายนะสองโลนะ
ใช้สองโลอ่ะ
ที่ผมไปเอาพุ่นมาลงอ่ะเอาตีเขานะ แบบออกสักตัวเลยอ่ะออกกันโลแปดอ่ะโลเจ็ดโลแปดลงนะ
ใหญ่ตั้งแต่
ใหญ่ได้มันกินคิวเฮ้ย
มัน มันสู้อืม
แม่นจูขนาดละถ้าเขาถึงได้เยอะ
<laughs>
แต่เขาเอาออยอาหารน้ำขึ้นวามเฮ้ยแต่ใหญ่อ่ะ
ครับแล้วล่ะ
มันไปกินมันปลาน้อยปุ๊บปุ๊บอ่ะ
ข้ามห้าสะ ข้ามห้าสะ
เราไปเปลี่ยนออกซิเจนอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยจ้าไปอ่ะ
ออกหูบวยอยู่ครับเอาอีแสดงวันหลังเจ้าหมื่นแล้วเนาะ
จ้าวัน จ้าหมื่นอ่ะ
เออ
หัวขนาดหัว
ตกกับวิระนี่
ปลายฝนต้นน้ำ
ตกกับวิระนี่ก็จะหนักแนวจมูกเลยไอ้ไอ้แบงค์เขาไอ้หละเขาอ่ะนี่หัวจะอัน
ไอ้ไอ้
ถ้ามันพอก็จะอาจจะลงติดละ ถ้ามันหัวอันก่อนอาจจะติดเว้นติดมันเหลือนักนี่นะ
ถ้าเป็นได้เขายังมาเอาลงเขายังมาเปิดมาจิ้มใจวันเสาร์
มันส่วนมากเขา คนข้าราชการราชการอะ
ไปเลี้ยว
จะเป็นเสา
บางทีผมที่มีนะข้าราชการอ่ะ
แต่ผมช่วงผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นหน้า
ได้บุลำนี่นะ
อ๋อ
อืม
ครูบาอาจารย์ตำรวจเนี่ยชมกลุ่มใครแพ้ตัวนะครับ จะได้ยัน
อันนี้ หมูไม่กล้าเปล่าเขายังเปิดเอามาได้ เปิดเอาที่เขาไปขาย
ลงเขียงไอ้ก็ลงแล้วเนาะ
เขียงเขียงมี มีจุดใหญ่อยู่จุดหัวมังงามมั้ง
ปฏิทิครับ
ถอกไปเลย
ส่วนมาก ไม่กล้าเปล่าเขาตุ่มโซนตุ่มที่ถนนเขาไปไปเอาหั่นเนี่ยเอา
อ๋อ
จุดจุด
นี่ส่งหน้าภาษากับส่งนะครับเนาะสี่
สภาพสอนแต่วิ่งนี่ผมลงนะ
โอเคครบแล้วเนาะ
สงสัยแค่
ครบแล้วครับเดี๋ยวผมมีของนี่ไอ้
เนา
บอของชีวิต ที่
มิดนี่อยู่ที่
นะ บอจัดการ
เชี่ยวการ
สภาการ
อันนี้เป็นออนผมติดต๊อกป่าด้วยกันทุกคนเนี่ยแล้วมันไปเจอของ
เจ้าของบ่อครับ
ภูมิดนี่
เปิดวันที่
ครับผม
ลงปลาเสร็จเรียบร้อยวันเสาร์ที่
วันที่เสาร์ครับ ลงไปแล้วครับเปิดวันเสาร์ที่เอ่อ วันเสาร์ที่ยังวะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับวันเสาร์พรุ่งนี้ครับ
วันเสาร์พรุ่งนี้
ลงปลาเรียบร้อยครับปลาเก๋าในบ่อก็
ลงปลาเรียบร้อย
ปลาเก๋าในบ่อเหลืออยู่เยอะครับ
บวกปลาใหม่ปลาเก่าบวกกัน
บอกประมาณอีกหนึ่งร้อยกิโลครับ
ครับบวกอีกร้อยโลเนาะ
ครับผม
ครับ
เชิญครับเชิญทุกท่านครับ
บ่อเปิดกี่โมง
เจ็ดโมงครับลงเบ็ดเลยไม่มีจับล็อกครับ
ไม่มีจับล็อกลงเบ็ดเจ็ดโมง
ครับผม
ถึง
เจ็ดโมงถึงห้าโมง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ครับ
อย่าสดลง เดี๋ยวดูสถานการณ์หน่อยครับ
ครับอย่าสดได้แต่ต้องดูสถานการณ์
อย่าสดได้ครับเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนครับผม
โอเคครับผม